สองมือกันนะ
ไอ้ พวกเจ้า
สู
เป็นผู้ใดมาได้เสแคว้นเหลตำบลไหนเนี่ย ฮะ
ไปไหนมาไหน
บังอาจมาบุกรุกเขตพระราชวัง
ไปไหนมาไหนบอกเราเดี๋ยวนี้
เออ
ค่อยๆเว้าออกมาเลย
ไอเราเนี่ยคืออำมาตย์รักษาวังแห่งนี้ ว่าง่ายๆขี่ขาองค์เนื้อหัวนี่เอง
ไม่ได้จะไปขี่ขาเขาห้ามึงเอ้ย
อย่ามาขี่ขาอย่ามาขี่ขา
ว่ายังสั่น
คนใส่
เออ พวกเจ้า
ไม่นาง
ว่าอยากข้อขาดสิ
ไม่ ว่าคือสิข้อขาดเลย
มายังไปยังไหนไปทุบกับองค์เหนือหัวเองเดี๋ยวเราขี่ขาจังเราโอ้ว่ากับคนสั้นต่ำจังเจ้า ไป
ไปรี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 มาเห่ามามา
กบต่ำต่ำปากชีวิต
ขวางขวางใหญ่โตแต่เท้า
อ่ะ ตากับแม่ตัวนี้บ่
ขอต่อไปมาคบเธอผู้ขา
ความสุขที่มีแก่พวกเจ้ามีธุระอันใดน้อจะเคยรวนมาหอดพี่ตายาย
ไม่กับพี่แล้วน้องพระเจ้าค่ะจะมาหอดพี่
มีหยังล่ะ
ข้าพเจ้ามีเรื่องจะมากล่าวทูลพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องใดฝ่าว่ามา
ถ้ากล่าวทูลไปแล้วนี่จะบ่ประหารชีวิตเป็นบ่พระเจ้าค่ะ
บ่ประหารดอกคุณตา มีหยังก็ฟ้าวเว้ามาโลด
เอา ตายแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า โอ้ยเท่าเจ้าเอาเจ้าเอา
อ้าว
เจ้าเอาซะ
เป็นอย่างที่ลือกัน
ใกล้บอกใครว่าให้เจ้าเอา
ตาเอ้ยยายเอ้ย
ก็แฮงบ่มีเสียงอยู่
ให้หมู่เจ้าเว้าแจงๆยาสุเรามีปัญหาข่อยบ่มีวิชาพอจะแปลออกมาได้มีหยังเว้ามาตรงๆเลย
บอกมันว่า
คือว่าจังสี่ดอกพระองค์
คือแนวไหน
ก็คือว่า พระโอรสปิ่นทอง
อืม
ได้ไปให้คำมั่นสัญญากับอีแก้วลูกผู้ขา
เอา
ว่าสิไปเอามันมาเป็นนางลูกนางเมีย อันนี้ก็เลยมือเลยเว้นมาโดนแล้ว คือมาเห็นไปจักเจละเนาะพระองค์
เฮ้ย อีหยังกันวะ กลับมานั่งบอกเขาหน่อยนี่
มาจู
และสองตายายมาเว้า ใจของเขา มันนอนหิงเดละนอน ละคันบ่แม่นความจริง คือดังคำกล่าวเว้าทั้งสองเข้าสีเท้าตาย โทษของการก้าวร้ายพระโอรสคือ ประหาร และสร้างบ่เจียมสังขารเมืองนาทีดินกับฟาง
ว่าเรียกว่าเดียว
และสู่สังมานกามเอาว่าจะมาบอกกล่าวว่าโอรสของเอา นัดลูกสาวเจ้าไว้สิหามือ ไปสู่ขอโอ้ยเดนอ โอ้ยละนาม นี่ป้าก็ได้ พวกเจ้าคงเด็กมาบอกมาว่าเป้าเราเขานี่เป็นลูกสาวจะไปแล้วสิไปสู่ขอพวกเจ้าเป็นไฟสูงจากที่มาต้องขอพวกเป็นว่า
โอ้
ใจเย็นเพคะเสด็จพี่
คันว่าองค์พ่อเจีย เอิญเอารถปิดต้องมาถามก็ได้ไหมครับองค์
แม่นแล้วเพคะเสด็จพี่ ปิ่นทองเอ้ยอยู่ใส่ลูกหลาออกมาให้แม่ถามมึงจะข้ามมึงเด้อลูก
แม่นบ่ล่ะ
นี่เรื่องยังกันฮะ
แม่มันว่า
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ก็สุดที่ไม่แก่เท่าพี่น้อง
เป็นไม่เรื่องอะไรเนาะคือเออาเสียงดังไว้ไว้แต่น้องพระยาค่ะ
ปิ่นทองจงฟังให้ดีลูกนะ เดี๋ยวนี้มีสองตายายของมาเกล่าวหาว่าเจ้านี่มันลูกสาวเขาไว้แล้วสิไปสู่ขอเรื่องนี้เป็นจริงหรือไม่ว่ามา
ปิ่นทอง
คือ
เป็นลูกกษัตริย์ตัดแล้วว่าขึ้นคำเลยลูกหลา
พี่น้อง
มันเป็นความจริงพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เสด็จพี่
เสด็จพ่อเสด็จแม่ แต่ที่ลูกรับปากไป ก็ย้อนว่าลูกอยากได้เบาขึ้นซื่อๆลูกบ่หาบ่ได้มาเลยเรียกพระยาค่ะ
พี่สั่งว่าแต่ลูกหลาได้ แล้วลูกสาวเจ้าเด็กอยู่ใส่ยายมานั่งบอ
อันมานั่งอยู่ไปครับพระองค์อันแก้วเอ้ย
แก้วแก้ว
แก้วพระสวย
ถอดแก้วแล้วโอ้ถอดเกือบแล้วเด้อ
มาแล้วพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
นี่จี
ผู้นี้ล่ะพระยาค่ะ
คนนี้จะเป็นลูกหลาน
เสด็จแม่ใจเย็น
ไปรักซื้อสูตรไม่ได้ใส่
เฮ้ย
เรื่องข้าวนี่ค่ะทำไมบางคนมีค่าเสด็จปู ทำไมบางคนมีค่าเสด็จงา ทำไมบางคนมีค่าพระสวามี
หยุด โอ้ย บ้าเป็นบอเนาะ
นี่มันมาลูกเครื่องกันเนี่ยว่าไง
โอ้ย
ว่าอยากกินบักบัวหลายมาสั่งเว้ยของน้ำก็บ่มี
เดี๋ยวมันหนาขึ้นมาอีกกระโหลกไหม
โอ้ยงามกันเนาะพี่คะ
เบิ่งแต่ละเสด็จพ่อผู้ให้กับผู้ให้แต่ยานกับแต่ยานปะนี่ลูกรับบ่ได้ดอกลูกยานช่วยลูกแม่พระยาค่ะ
ไปรับปากคนนี้อย่างลูกหลาน
โอ้ย พระรัตออก
โอรส
พ่อองค์สัญญากับแก้วแล้วเด้
สัญญาอีก
นี่บ้าลูกกษัตริย์ผู้สูงส่ง
เออ
ว่าแล้วว่ามีสัจจะ ว่าแล้วว่าเป็นความเบา มึงดูล่ะ เห็นว่าหน้าตาจังซี่น่ะ
ยัง
เฮ้ยหนีไงอยู่นะ
โอ้ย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 
โอ้ย
แต่พอท่านเปิดกินก็ออกเบิดแล้ว
โฆษณาเนาะ
นี่
โอ้ยหนังเด็ก
นั่งหน้ามา
พี่ข้าพระองค์
เจ้ามาบ่นี่ต้องการสิ่งใดกัน
โอ้ยอยากได้พ่อเราเป็นผัวพี่ข้า
โอ้ย
อยากได้เร็วๆนี่พี่ข้าพระองค์เอาอะไรบ้างเป็นผัวน่ะ
เอาละเอาละนั่งลง
โอ้ยมึงกำลังไม่เนี่ย
ในฐานะที่ลูกเขาก็เป็นเช่นกันเราจึงขอเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
พี่คะ
นั่งนำมาจงฟังให้ดี
พี่คะ
ถ้าต้องการจะอภิเษกสมรสกับปิ่นทองแล้วก็เราให้ขอแม่เจ้าอย่างหนึ่ง
ขอแม่อย่างพี่คะ
ให้เวลาเจ้า7 วัน
ว้า
เสด็จพ่อ
เจ็ดงานเจ็ดมือ
7 วันยังไงลูกไม่ได้หาผู้ใหญ่บ้านเลยพะยะค่ะ
ฟังพอบอกสักก่อน
7 มื้อยังไง
เราให้เวลาเจ้า 7 วัน
พี่คะเจ็ดมือ
ให้เจ้าไปนั่งของมาซื้อมาตั้งมาหน้าพระราชวังทำได้ให้อภิเษกสมรสแต่ทำอะไรถึงมหาต้องครอบครัว
ว้า
สร้างบอกไปทัวร์เถอะเพคะเสด็จพี่
โอ้ย
เศร้าเนี่ย
ป้าจ๋าแม่จ๋า
เออ
ที่พ่อตายกันบนครอบครัวจริง
ตาย
เขาพระสุเมนมันอยู่หม่องไหนแก้วคือไม่เคยเห็นจักเธอ
อยู่ไสล่ะ อยู่ไสก่อน โอ้ มันเห็นอยู่น้ำวัดโอ้
ฮะ พ่อ
พอเคยเห็นอยู่ละ
มันอยู่ไหน
อยู่แถวหน้าเสือกสารคามอยู่ละ
พี่
แม่
มันอยู่อย่างมันอยู่หม่องนั้นวะ
ผมเคยได้ยินดิ
บอก
ฉันคอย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 ไม่ได้ยินดิ
ตะวันลอยตะลาขาวพระสุเมน
ไม่ยัง
ขี้คอยออก
โอ้ย
เย็นบักข้อคือบ้านโจละ
รู้แล้วรู้แล้วแสดงว่ามันอยู่น้ำมันยังเดือนเพชรอำนวยพร พระองค์
อันไหนล่ะ
ภายใน7 มื้อ อีแก้วสิไปน้ำเขาพระสุเมนจากแม่ยายเดือนเพชรอำนวยพรมาตั้งแต่งานที่หนาวเวียงหนาวบ้างให้พระองค์ในเบิ่งไว้พี่คะแล้วว่าเงินว่ามันเสียได้บ
ดี ถ้าทำได้ได้อภิเษกสมรสแต่ทำไม่ได้ระวังตัวไว้ถูกประหารตัวครอบครัวจำไว้
่ ได้พี่คะ
เตรียมตัวตายเลยเกี่ยว โอ้ย
พระองค์
ว่าแล้วว่ามันสิรักกู
เจ้ารถพารถไปเรียน
ไป
พระรถ
เออ
เจ็ดมือเจ้าเป็นผัวอีแก้วได้เลยพี่คะ
โอ้เจ็ดวันเตรียมตัวตายเลยเกี่ยวมึงน่ะ
เฮ้ยเจ้าน่ะละสิตายอ่ะ
เออ
เฮ้ยอีแก้วมันจะจัดการขาของเจ้านะ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยตะวันลอย
โอ้ย
จะรับความแม่ นักน้อง ผู้ยังยัง
ทั้งหมาทั้งไก่โอ้หามเอ้ย
ได้ของเล่น ได้ของเล่นไม่แล้วน่าจะอารมณ์ดี
เศร้าเนี่ย
น่าสงสารนางแก้วเหลือเกินเพคะเสด็จพี่ว่านางออกไป
ไปสงสารน้องๆหากคือว่าจะได้เป็นลูกไผ่ติ
อีหลีพยาค่ะเสด็จพ่อ ไปขสันเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เขาพักผ่อนอยู่ก็พยาค่ะปวดหัวมาโดดแล้ว
แม่ก็ว่าคือกันจังซั่นนะลูกหลาพ่อเจ้านี่จักว่าคิดอีหยัง
ปิ่นทองเอ้ย พ่อซอยได้สำเร็จแล้วหลังจากนั้นจะไปหาเอาเด้อ
พยาค่ะเสด็จพ่อ
พ่อกับแม่พักผ่อนก่อนเข้าใจบ่
พยาค่ะ